อ่ะคราวนี้ก็มาทำข้อสอบพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ บุคคลใดต่อไปนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตร ข้าราชการได้ลูกจ้างประจำได้ผู้รับบำนาญได้นะฮะพนักงานราชการไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่มีนะไม่ได้ระบุไว้เพราะพนักงานราชการเนี่ยเขาจะใช้ของการสังคมเนาะข้อสองนะครับข้อใดคือเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรซึ่งสถานศึกษาของทางราชการเรียกเก็บจากผู้มีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรซึ่งสถานศึกษาของทางราชการก็คือสถานศึกษาของรัฐเรียกเก็บเราเรียกว่าอะไรเรียกว่าเงินบำรุงการศึกษานะครับเรียกว่าเงินบำรุงการศึกษาส่วนข้อสามข้อใดคือเงินสวัสดิการการศึกษาบุตร ของสถานศึกษาเอกชนเรียกเก็บจากผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรอ๋ออันนี้เอกชนเราเรียกว่าเงินค่าเล่าเรียนต่อมาข้อสี่ผู้มีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรมีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรสำหรับบุตรตามข้อใดต่อไปนี้บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับข้อห้าจากข้อสี่ผู้มีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรมีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการการศึกษาบุตรสำหรับบุตรซึ่งมีอายุตามข้อใดอ่ะก็สามถึงยี่สิบห้าปีงองูเนาะครบสามปีถึงยี่สิบอ่าแต่ไม่เกินยี่สิบห้าปีครบสามปีแต่ไม่เกินยี่สิบห้าปีข้อหกผู้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรสำหรับบุตรจำนวนกี่คนกี่คนครับสามคนนะครับข้อเจ็ดกรณีบุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของทางราชการนะครับของรัฐของทางราชการเนี่ยในหลักสูตรระดับอนุปริญญา หรือเทียบเท่าให้ได้รับเงินบำรุงการศึกษาตามข้อใดก็เต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงนะครับเต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงข้อแปดกรณีบุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของทางราชการของรัฐเนี่ยนะของทางราชการนะครับในหลักสูตรระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าให้ได้รับเงินบำรุงการศึกษาตามข้อใดก็เต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงนะครับข้อเก้ากรณีบุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของเอกชน ในหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าให้ได้รับเงินบำรุงการศึกษาตามข้อใดอันนี้ม.ปลายเนาะยังไม่เกินม.ปลายถ้าเกินม.ปลายไม่ได้เนาะม.ปลายก็ถ้าม.ปลายก็เต็มจำนวนที่ได้จ่ายจริงถ้าเกินนี้ก็จะครึ่งหนึ่งแหละ สิบกรณีบุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของเอกชนในหลักสูตรระดับสูงกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าแต่ไม่สูงกว่าอนุปริญญาหรือเทียบเท่าให้ได้รับเงินค่าเล่าเรียนตามข้อใดอ่ะข้อสิบก็คือครึ่งหนึ่งของจำนวนที่จ่ายจริงนะนี่มันเกินเกินม.ปลายแล้วใช่ไหมครับข้อสิบเอ็ดกรณีบุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของเอกชนในหลักสูตรระดับปริญญาตรีให้ได้รับเงินค่าเล่าเรียนตามข้อใด ปริญญาตรีก็เหมือนกันครับครึ่งหนึ่งของจำนวนที่จ่ายจริงเอกชน สิบสอง ตามคำสั่งของสปทที่ ห้าหกห้าทับสองห้าหกหนึ่ง ใครเป็นผู้อนุมัติการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำในสำนักงานเขตก็คือผอ.เขตนะครับข้อ สิบสาม ตามคำสั่งสปทที่ ห้าหกห้าทับสองห้าหกหนึ่ง ใครเป็นผู้อนุมัติการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรสำหรับข้าราชการหรือลูกจ้างประจำในสถานศึกษาผอ.โรงเรียนนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับข้อ สิบสี่ ข้อใดคืออัตราเงินบำรุงการศึกษาระดับอนุบาลหรือเทียบเท่า ของสถานศึกษาของทางราชการ คือเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่มันไม่เกินเบิกได้ไม่เกินปีการศึกษาละไม่เกิน ห้าพันแปดร้อย บาทอันนี้อนุบาลอนุบาลนะครับสถานศึกษาของรัฐนะข้อ สิบห้า ข้อใดคืออัตราเงินบำรุงการศึกษาระดับประถมหรือเทียบเท่าของสถานศึกษาของทางราชการเอ่อเงินบำรุงการศึกษาระดับประถมศึกษาก็คือเบิกได้ปีการศึกษาละไม่เกิน สี่พัน บาทข้อ สิบหก ข้อใดคืออัตราเงินบำรุงการศึกษาหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรีของสถานศึกษาของทางราชการหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรีของสถานศึกษาของทางราชการของรัฐใช่ไหมก็คือเบิกได้ปีการศึกษาละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับปริญญาตรีข้อ สิบเจ็ด ข้อใดคืออัตราเงินค่าเล่าเรียนระดับอนุบาลหรือเทียบเท่าของสถานศึกษาเอกชนเพศสามัญศึกษากรณีเป็นสถานศึกษาที่รับเงินอุดหนุน ที่รับเงินอุดหนุนเป็นสถานศึกษาเอกชนแต่รับเงินอุดหนุนระดับอนุบาลก็คือเบิกได้ปีการศึกษาละไม่เกิน สี่พันแปดร้อย บาทข้อ สิบแปด ข้อใดคืออัตราเงินค่าเล่าเรียนหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรีของสถานศึกษาเอกชนประเภทประเภทสามัญศึกษาเนาะทั้งกรณีที่สถานศึกษาที่รับเงินเงินอุดหนุนและไม่ได้รับเงินอุดหนุนที่ได้รับเงินอุดหนุนระดับปริญญาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นระดับปริญญานะครับจริงๆมันก็คือรับเงินอุดหนุนและไม่รับเงินอุดหนุนใช่ไหมครับของสถานศึกษาเอกชนอัตราค่าเล่าเรียนในระดับปริญญาตรีในระดับปริญญาตรีเนี่ย นะฮะ หลักสูตรปริญญาตรีให้เบิกได้ครึ่งหนึ่งของจำนวนที่จ่ายจริงและค่าเล่าเรียนปีการศึกษาละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทเบิกได้ครึ่งหนึ่งของจำนวนที่จ่ายจริง ปีการศึกษาละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทแต่คราวนี้ปริญญาตรีปีการศึกษาละไม่เกิน สองหมื่น เบิกได้ครึ่งหนึ่งเบิกได้ครึ่งหนึ่งอ่ะคอควายนะครับตรงนี้นะฮะข้อ สิบเก้า แล้วข้อใดคืออัตราเงินค่าเล่าเรียนหลักสูตรระดับปริญญาตรีสถานศึกษาเอกชนประเภทอาชีวศึกษาก็คือเบิกได้ครึ่งหนึ่งปีการศึกษาละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ